สบายดี สบายดีไหมคำแพง สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel ตอนนี้น้องคำแพงฮอดไสแล้วลูก คำแพงฮอดสถานีรถไฟลาวจีน จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางเนาะ ເອົ້າ ອີຫຼ້າຊິໄປຫຼວງພະບາງຕິ? ບອກອີ່ພໍ່ແດ່ ພໍ່ຈ້າ ຫຼ້າຄຳແພງຮອດສະຖານີລົດໄຟແລ້ວເດີ້ ຊິຂຶ້ນເມືອຫຼວງພະບາງແລ້ວເນາະ. ບອກອີ່ພໍ່ເລັວ ພໍ່ພະຫັດເອີຍ ຄຳແພງຮອດສະຖານີລົດໄຟແລ້ວເດີ້ເນາະ. ບອກຍ່າແດງເດ້ ຍິ້ມ.
ໃຄທີ່ຈະຍິ້ມເນາະ.
ຕອນນີ້ນ້ອງຄຳແພງກັບເພັນຮອດທີ່ສະຖານີລົດໄຟລາວຈີນແລ້ວ ຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຂຶ້ນໄປຫຼວງພະບາງ 2 ຊົ່ວໂມງກວ່າ. <laughs> ນ້ອງຄຳແພງເນາະ ເອົາ ຢ່າເຮັດລູກ ມັນສັ່ນ. นี่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถไฟแล้วจะพาดูอีกที ນີ້ແມ່ນບໍລິເວນໜ້າສະຖານີລົດໄຟເດີ້. ນີ້ແມ່ນບ່ອນຂາຍປີ້ເນາະ ຂາຍປີ້ຫຼືວ່າຂາຍຕົ໋ວລົດໄຟ ນີ້ເດີ້ FC ທຸກທ່ານ ໃຜຢາກມາທ່ຽວລາວ ຫຼືວ່າຈະທ່ຽວຈາກວຽງຈັນຂຶ້ນໄປຫາຫຼວງພະບາງ ມາຊື້ຕົ໋ວລົດໄຟ ຫຼືວ່າປີ້ລົດໄຟຢູ່ທີ່ສະຖານີລົດໄຟເລີຍ ສະດວກສະບາຍດີ ເພິ່ນບໍລິການດີເດີ້. ກວ້າງຂວາງ ໃຫຍ່ໂຕອະລັງການອີ່ຫຼີນະ ຂາຍຂອງກໍມີ. ອ້າວ ຄຳແພງລູກ จ๊ะเอ๋ หนูอยู่ไหนตอนนี้ ຄຳແພງຢູ່ໃສວະ? ຄຳແພງຢູ່ສະຖານີລົດໄຟບໍ? ນີ້ເດີ້ ສະຖານີລົດໄຟລາວຈີນ. ເພັນກໍບໍ່ໄດ້ມາຈັກເທື່ອ ຕັ້ງແຕ່ຕິດໂຄວິດຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ໄດ້ກັບມາບ້ານແລ້ວ ແປກຫູແປກຕາໄປເບິດຊຸຢ່າງ. ນີ້ເດີ້ ບັນຍາກາດ ເພິ່ນບໍລິການດີຢູ່ ຊື້ປີ້ລົດໄຟ ຫຼືວ່າຊື້ຕົ໋ວລົດໄຟເນາະ. ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງເຖິງບ້ານ ເຖິງຫຼວງພະບາງ. ນີ້ນະຄະ พาน้องคำแพงนั่งรถไฟฟ้า เมือหลวงพระบาง คำแพง อีหยังอีหล่าคือดำตึ้งมึงแท้ <laughs> อีหยังอีหล่าคือดำตึ้งมึงแท้ อีหล่าสิไปเที่ยวหลวงพระบางนำอีแม่บ่ คัน เด้อ เดี๋ยวพุ่น ข้างนอกจะเป็นตู้รถไฟเนาะ ตู้รถไฟ ตู้รถไฟ ออกเที่ยวบ่าย 3 โมงตรง ถึงหลวงพระบางก็ประมาณ 5 โมงตรง 6 โมง 5 โมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง ตามนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็พา FC มาเบิ่งว่า เพ็ญได้กลับบ้าน ได้นั่งรถไฟฟ้า เพราะว่าตอนเพ็ญข้ามไปฝั่งไทยเนาะ ตอนนั้นยังบ่มี รถไฟฟ้าก็ยังบ่มีเนาะ กลับมาครั้งนี้มีรถไฟฟ้ากลับบ้าน เมื่อก่อนนะนั่งรถทัวร์ตั้ง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน บัดนี้มานั่งรถไฟแค่ 2 ชั่วโมงเอง ค่าปี้รถไฟก็ประมาณอยู่ 302,000 กีบต่อคน ต่อผู้หนึ่ง 302,000 กีบต่อผู้หนึ่ง 302,000 กีบต่อผู้หนึ่งก็เป็นเงินบาทจักบาทวะ 1,000 บาทก็ 490,000 ประมาณ 700 กว่าบาทต่อคนหนึ่งค่ะ คำแพงพายายกลับ พายายเมือส่งบ้าน ยายเพิ่นมารักษาโตนำ เพิ่นบ่สบาย แม่มาหาเลยพาแม่มาส่งบ้าน เพิ่นหายดีแล้ว ก็เลยขึ้นมาส่งเพิ่นนำ แล้วก็อยากมายามบ้านแด่เนาะ คนเฮาสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็คิดถึงบ้านเกิดทุกคนนั่นล่ะเด้อ FC ตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้วนะ คำแพง คำแพงลูกอย่าดื้อ สวัสดี FC หน่อย ตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้ว นั่งรถไฟ
ไปทางหน้าผากอีก
คนเต็มเลย นั่งตู้ที่ 2 เนาะ นัมเบอร์ 7 D7 เด้ คำแพงเฮ็ดหยังลูก หล่าได้นั่งรถไฟติ หล่าได้นั่งรถไฟติ ถาม
รถกำลังจะออกแล้ว
รถกำลังจะออกแล้ว บ่าย 3 แล้ว
ไปเลย
ว้าย คุณข้างคน <laughs> คุณข้างคนนะ ถึงสถานีรถไฟหลวงพระบางแล้ว กำลังจะเดินทางออกจากสถานีรถไฟเนาะ คนหลายเด้อค่ะ มา ออกมาแล้ว หาโดยสารกลับบ้านเลยบาดนี้ ตอนนี้กำลังนั่งสามล้อเข้าไปในตัวเมืองหลวงพระบาง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฮอดตัวเมืองหลวงพระบางแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีเด้อ ตอนนี้กำลังมาถึงที่ริมน้ำโขง จะข้ามไปบ้าน ข้ามเรือไปบ้านเนาะ ข้ามเรือหรือข้ามบัก เขาเอิ้นข้ามบัก ข้ามหยังเนาะอยู่บ้าน เนี่ย ฝั่งนั้นเป็นฝั่งเชียงแมน ฝั่งนี้เป็นฝั่งหลวงพระบาง บ้านเพ็ญนี่ต้องข้ามจากฝั่งหลวงพระบาง ออกไปหาเชียงแมนเนาะ ถึงจะฮอดบ้าน ต้องข้ามน้ำโขงอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าข้ามน้ำโขงไปแล้ว คันอยากไปจังหวัดน่านก็ไปทางบ้านเพ็ญ ไปพุ้นเลย ฮอดจังหวัดน่านเลย FC ทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพ็ญแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความคิดเห็น สิ่งไหนที่บ่ดีที่ตักเตือนมาก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะ FC คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ